นายกค่ะ
ครับก็สำหรับการแข่งขัน vnl นะครับรอบสุดท้ายที่ถือว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยก็ได้สร้างประวัติศาสตร์นะครับเข้าไปถึงรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกนะครับในฐานะที่ผ่านการคัดเลือกนะครับไม่ใช่นะที่เป็นเจ้าภาพนะครับก็ จากการที่ได้คุยกับ ผู้สอน และก็คุยกับนักกีฬานะครับที่ไปส่งกันเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนก็ยืนยันครับว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เราไม่ได้คิดว่าจะ ชนะหรือแพ้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะทุกคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และก็จากความที่ทุกคนทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเนี่ยก็หวังลึกๆว่าเราก็มีโอกาสนะครับที่จะชนะได้นะครับเพราะเราก็เคยชนะมาแล้วนะครับทีมที่อยู่เหนืออันดับกว่าเราเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกคน ก็ตั้งใจนะครับและก็เต็มที่นะครับเต็มที่แน่นอนและก็เชื่อว่าจะทำให้การแข่งขันครั้งนี้มี ความเข้มข้นนะครับแล้วก็ขอกำลังใจนะครับจากชาวไทยส่งไปให้กับนักกีฬาของเราด้วยนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วนะครับถ้าได้กำลังใจจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็จะยิ่งทำให้ เขามีพลังนะครับที่จะสู้กับตุรกีและก็ถ้าผ่านตุรกีไปได้ก็อาจจะเข้าไปถึงรอบลึกๆได้อีกนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านจะมีให้กับทีมของเราครับ โอเค
พี่เหรอ
เคยเจอเคยตบเขามายัง
โห ไม่เคยค่ะสำหรับทีมตุรกีนะคะที่น้องๆเราจะเจอหน่องคิดว่า ก็เป็นทีมชั้นนำระดับโลกเหมือนกันแล้วก็ เขาก็คงได้ใจได้เปรียบในเรื่องของความเป็นเจ้าบ้าน สภาพกองเชียร์อะไรต่างๆแต่ว่าหน่องก็มองว่าถ้าพูดถึงฝีมือจริงเราก็ ถ้าพูดถึง ranking เราก็ต่ำกว่าทุกทีมใน7ทีมนั่นแหละแต่ว่า ความกดดันความอะไรเราอาจจะไม่มีเท่า7ทีมนั้นเพราะว่าเราเป็นทีมที่อยู่อันดับ10กว่าและได้เข้าไปเล่นในรอบ8ทีมสุดท้ายก็ถือว่าเป็นกำไรของทีมชาติไทยเราแล้วก็เชื่อว่า น้องๆน่าจะเล่นได้อย่างสนุกสนานเล่นได้อย่างเต็มที่น้องๆอาจจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการวอลเลย์บอลก็ได้คือเราอาจจะชนะตุรกีเข้าไปรอบลึกกว่านี้ก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ห่วงเรื่องฝีมือค่ะไม่ห่วงเรื่องฝีมือค่ะห่วงเรื่องสภาพร่างกายเรื่องความเหนื่อยล้าแค่นั้นเองแต่ว่าแมตช์นี้น่า จะฟื้นกันได้เต็มที่เพราะว่าแข่งแมตช์เดียวแล้วรู้เรื่องเลยก็อยากเอาใจช่วยน้องๆทุกคนแล้วก็ฝากแฟนๆส่งกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ